สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์
เอาละครับเราจะมาเล่นเกมกันดีกว่า
ครับ
นะครับโดยงานนี้เนี่ยผมก็จะมี แผ่นป้ายนะครับที่จะ เป็นช้อยสำหรับเกมห้าเกมให้น้องปุ่นได้เลือก นะครับเลือกมาเลยครับหนึ่งเกมครับมาเลย
ล้วง
ได้เลยครับ
<laughs> เอาอันนี้ค่ะ
ปกติชอบล้วงบนเหรอครับโอเค
มาเขาล้วงจากข้างล่างขึ้นไป
เออ เอาละครับเกมของน้องนะครับ ขอดูก่อนเกมนี้ชื่อว่าซุกซ่อนเสียวซ่านโอ้โหชื่อเกมสัปดนมาก
โอ้ไม่อยากอยากจะซุกตอนนี้เลยนะ
เออเสียวแล้วก็ร่านด้วยนะครับ
ครับซ่านซ่านนะ
ซ่านเหรอฮะ
ครับผม
ประสานประสาน
เกมนี้ครับง่ายๆเดี๋ยวพี่จะโยนลูกบอลลงไปในสระน้ำนะครับจะมีลูกบอลเพียงลูกเดียวเท่านั้นที่มีโลโก้ นะครับของทางไซเดอร์นะครับ ก็ใครหาได้ก่อนก็ชนะ
ครับ
อ่าแต่คุณน่ะมีกติกาเพิ่มก็คือ เลือกเลยว่าคุณชอบขยมเต่าหรือว่าปลาโลมา
เหรอ
ใช่
ให้ให้น้องขย่มปลาโลมาดีกว่า ผมขย่ม
อันไหนยากๆอ่ะ ก็ให้น้องไป
ก็
ขอบคุณค่ะ
ถ้ายากเหรอถ้ายากปลาโลมายาก
จริงเหรอ
เอาเหรอ
เพราะว่ามันจะเป็นท่านี้พี่ปลาโลมา
คุณช่วยทำให้ดูหน่อย
คว่ำคว่ำไหมอะคะ
เนี่ยมันจะเป็นท่านี้
อ๋อ
มันจะไปอย่างนี้ท่านี้
อ๋อโอ้โห
ปลาโลมามันจะไปท่านี้ถ้าเต่าถ้าเต่าเต่าน้องจะไปท่านี้
พี่ อ๋อ
อ๋อเอาท่านี้อ่ะ
เบา
อ่ะพี่เอาเลือกเอาพี่ว่าน้องคุณจะไปอันไหน
คุณ น้องไปปลาโลมา
อ่ะไปปลาโลมา
คนที่แพ้นะครับจะต้องบีบลูกโป่งที่ใส่น้ำไว้ ให้แตกโดยไม่ใช้มือทำไงได้ให้มันแตกนั่งส่วนใหญ่จะเป็นการนั่งทับ
ๆฮะ บีบบีบโดยไม่ใช้มือ
ใช้ส่วนใหญ่บางทีเขาไม่ใช้มือเขาใช้หน้าอกบีบป๊อกป๊อกอย่างนี้ก็มี
โอ้โห ป๊อกป๊อกเอียกระเปิดขวดโซดา
บางคน บางคนใช้ปากต๊อก
ไม่จริงเหรอ
เออ
ไม่มีส่วนใหญ่นั่งทับครับนั่งทับ
อ๋อ
อำหนูอีกโอ้ย
นั่งทับ และจะต้องทำเสียงที่พี่กำหนดขึ้นมา
ไม่ ไม่อยากดูเหรอไม่อยากดูนมป๊อกเหรอ
ไม่ได้เล็กไป
อืมไม่มั้งขนาดนี้
กูว่ามันจะไม่แตกเอา
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวลองดูก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยแล้วแล้ว ครับเชิญมากครับ เจอย่างลูกบอลน่ะ
อ่า
เอามาแล้วครับเชิญเลยครับมาเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
เอาครับ คุณอิมได้ลูกบอลที่มีโลโก้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชนะก็คือ อิมนั่นเอ
เอ้
ง โอ
ย อัน้นี้มา
พี่ล้าง
อะไรวะ
ต่อไปถึงการทรมาน แขกรับเชิญของเรา
อันนี้
ว้าย
เออจะได้ขึ้นง่ายไง อันนี้มา
อ่ามามา
โอ้ยเหนื่อย
เออ
กติกาของเรานะครับตามนั้นก็คือผู้แพ้จะต้อง นั่งทับลูกโป่งนะครับแล้วก็ทำเสียงตามที่พี่เพชรจ้ากำหนดไว้ให้ คุณเชิญนั่งทับลูกโป่งได้เลยนะครับ
เออให้น้องหยิบเอง
หมดเลยเหรอะคะ
ห้าลูกพอครับ
ทำยังไงก็ ทำยังไงก็ได้ให้ลูกโป่งแตก
ถูกต้องถูกต้อง
โดยที่
ต้องฟังเสียงว่าพี่บอกให้ทำเสียงเหนื่อยหรือเสียงเผ็ดหรือเสียงมีดบาด
จ่ายค่ะ
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับนั่งทับได้เลยครับ
เอาเสียงเลยคะ
เสียงเหนื่อยครับเหนื่อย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 อ่าลูกต่อไปครับ เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเผ็ดเผ็ดเหนื่อยเผ็ดโอ้โห เผ็ดเผ็ดเผ็ดมีดบาดมีดบาด มีดบาด เออ เสียงเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อย
อ่ะอ่ะ
เหนื่อยมีดบาดเออโอ้โห
ครบยังอีกรอบหนึ่ง
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งเผ็ดครับเผ็ดมีดบาด มีดบาด เออ
โอ้นกดูเอามานกดูเอามาอีกลูกหนึ่งนกดูเอามา
วู้วู้
ยังยังไงยังไง อ่ะหนูอยากได้ยินเสียงพี่หนู
อะไรนะ
เออเออ
หนูหนูชอบได้ยินเสียงเหมือนกัน
เชื่อพี่เหอะคนคนดูไม่อยากได้ยินเสียง
หนูชอบได้ยินเสียง
เออ
พี่หรอก
หนูหนูชอบได้ยินเสียง
เออไหนลองเอาลองเอาส่วนอื่นที่ไม่ใช่เอ่อตูดตูดทำให้ลูกโป่งแตกได้ไหมครับที่ไม่ใช่มือ
อ่าอ่าอ่าลองดูลองดู
ไม่ใช่มือเหรอ
เออมีมีอะไรบ้าง
หัวเข่าได้ปะ
ได้ได้
เออเออ
ผมเคยเห็นใน
ไม่เอาเข่าไม่เอาเข่าดิ
ในอินสตาแกรมเนี่ยเขา
เออ
ใช้ขาแม่งบีบลูกแตงโมได้
ยังไง
นี่นะเออ
จริงเหรอ
ไอ้สัส
ทำได้ไหม
ลองก่อนค่ะ
เออเออ
มันจะรัดไหม
เออโอ้ยโอ้ยปิ้นปิ้น
เอ้ย
ไม่ได้
เหมือนผู้หญิงมีเหมือนผู้หญิงมีหำเลยทีเดียวเชียว
ยาน ยานมาก ยาน
เออเออ
เออ
นี่เหรอ
ลองลองลอง
ไม่ได้อ่ะ
เอาอ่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 า
เออเออเออ ดูน้องทำนะฮะ
ไม่เป็นไรครับ
เอาขาได้ไหมอ่ะ
ครับผม
ผมว่าเราพอเท่านี้เถอะ
มี
ครับผมระหว่างนี้ให้น้องกำลังหาอยู่ว่าน้องจะใช้อะไรในการทำ
เออเออ
เออ
เอามามามา
นะฮะ
ให้ปุ่นฝากผลงานสักเล็กน้อยครับก่อนจากลากันไปในค่ำคืนนี้
โอเคค่ะ ฝากผลงานของปุณด้วยนะคะ ปีนี้ปุณได้เป็นสาว Rush Sassy Club สองพันสิบหก นะคะ ยังไงติดตามปุณได้ที่นิตยสารรัสนะคะ แล้วก็ ไอ จี ของปุณนะคะ
ครับ
เป็นปุณ underscore อาร์ เอส ซี ค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญด้วยนะครับน้องปุ่นนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณผู้สนับสนุนข่องเราด้วยนะครับวันนี้นะฮะกับ
สวัสดีคะ
Cider Bay นะครับ Be Your Own Sun นะครับสร้างวันใหม่ให้เป็นของเราครับพี่เพชรครับก่อนเราจะจากลากันไปขอบคุณนี้ด้วยฮะนี่ฮะเต่าที่เรามาขี่กัน
ว่าไงว่าไง อ๋อโอเค ลูกโป่งลูกโป่งนะครับ
หลบก่อนแล้วโดนถีบ
สามารถเช่าได้นะครับใน ไอ จี ของ Summer แซ่บๆนะครับ
ครับผม
หมดเวลาแล้วเราไปกันดีกว่า
ครับวันนี้นะฮะลาไปแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ดูทาง CableDudeTV ก็ได้ไป
รู้ทัน
เอาเลย ลากลงไป
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ โอ้มีความ